โอ้ยรับ
บ่ได้หาถ่านมา อยากถ้าอยากให้มันแซ่บๆหอมๆคักๆหั้นไปมีปลาแดกกระปูหรือว่า แกะไว้เนาะสมมุติว่าสิแกงมื้ออื่นเนาะแกะไว้แต่มื้อนี้พี่น้องให้มันกระปูมันมีกลิ่นตุๆกลิ่นเหม็นๆจักหน่อยจ้ะเห็ดเพาะเห็ดเข็ม
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะอยากเฒ่าแน่เด้อพี่น้อง
จะแกงหน่อไม้หรือจะแกงเห็ด สิเผามาใหม่
นี่เอาลงหม้อ ค้างไว้เลย หวาน พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องมันบ่ย้อนแสงบ่ได้เฮ้ย โอ้ยเท้าเขาก็ได้เนาะ โอนได้ สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับ NongLat สายกินพี่น้องเด้ ดีใจมื้อนี้ สิได้กินแกงหน่อไม้แล้วพี่น้อง หลังจากที่เฮาบ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนเนาะ มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้หลายพี่น้องพี่เบิ่งแน่เนี่ย ในกระตานี่มีเห็ดเพาะนำ โอ้ย เห็ดเพาะพี่น้องเฮาสิแกงใส่ หน่อไม้มื้อนี้ พอดีอาหารเช้าเป็นอาหารแลงเลยพี่น้อง พากันมาแต่หาหน่อไม้กับไอ้คำแสงกับหลานเนาะ หามวนแห้งผู้ใดอยากเบิ่งเนาะไปเบิ่งในช่องไอ้คำแสงเด้อตอนเอาหน่อไม้พี่น้อง คักแห้งอ้อม่วนแห้งว่าซั่นซะมีแต่หน่อนางดินพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัวหน่อแก่ๆมันนี่ NongLat อยากได้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เลยให้ไอ้คำแสงเอามาให้เลยนะ ไอ้คำแสงว่าสิบ่เอา
มีแท็กเลยบ่
นี่มาใส่นี่ก็ได้ เอาบ่ด่างสามอันนี้ค่ะ อันนี้มีแต่หน่อนางดินเบิดได้นี่พี่น้อง พูดเปลือกNongLatปอกถิ่มไว้อยู่พูฝนก็ตกอากาศก็ดีพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวคือสิแซ่บ <laughs> เดี๋ยว มีบ่ได้อันยานางอยู่นี่หั่นเฮ้ย อยู่หั่นเบิดได้บ่
ไม่ด่าในกระทุง
ใส่อุ้ยแห้งเบิดได้ มาจักช่วยกันได้ไหม
น่าเดี๋ยวสิจักเป็น
อ่ะ ปานนั้นอยากกินแกงหน่อไม้ ซอยกันตัว มันจังแล้วไว เฮาแกงบ่ได้เนาะมื้อนี้ กินสองคน สิแกงเพื่อร้านแหน่หั้นแหละแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจะสิเอาไปให้เพิ่น เพิ่นอยากกิน มีดเฮาก็บ่เข้าแล้วพี่น้องเอ้ยสปอนเซอร์มีดแหน่เด้อ
หน่อไม้นางดิน ไฟก็ หมดแล้ว
โอ้ยรับ
บ่ได้หาถ่านมา มื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งเมือหา เบิ่งถ่านถามถ่านนะ
ไปรอซื้อ อยู่บ้านจ้องพู้นแหละ ซื้อพอได้ดังก่อนว่าสิเผาถ่านพี่น้อง เรามีเตาเนาะ เตาเขาบ่แม่นเตาเรา ว่าสิเผาถ่านมื้ออื่นมื้อฮื้อ
คนไม้อันนี้แหละไม้ล้มทับ ในไร่นี่สิ หาจักรมาแล้วก็ตัดตัดตัดขนมาจูดถ่านพี่น้อง
เจ้าของเตาเขาเมือไทย ก็เลยว่าสิไปขอจูดเนาะ
จูดเตาเขาเอาไม้นี่แหละขนเข้าเตาแล้วก็จูดพี่น้องจูดถ่าน
แม่เขาอยู่อยู่ เตาอิหยังก็เขาเอิ้นเตาผี
มันหนา
อ่ะ
เตาโพนเตาปั้น
เตาปั้น บ่ที่เขาโอบขี้ดินเด้พี่น้อง หลายคนก็สิเห็นเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิ ให้ไอ้คำแซงเฮ็ดเวียกซอยไปล้างถ้วยเด้อเฮ้ย
เบิ่งน้ำพี่น้องหญ้าสวนมันคำแสงอยู่เขียวงามคัก น้องเราว่าสิแกงใส่กระบุก ต้องหากระบุกที่มันถอกยอดเนาะ อันนี้มันแก่แล้วบ่เป็นต้องเอาตัวมันขึ้นใหม่ๆ ไปแสงสิไปหากระปู มาใส่อั่นแกงหน่อไม้เนาะ ถ้าอยากให้มันแซ่บๆหอมๆคักๆหั้น ไปมีปลาแดกกระปูหรือว่า แกะไว้เนาะสมมุติว่าสิแกงมื้ออื่นเนาะแกะไว้แต่มื้อนี้พี่น้องให้มันกระปูมันมีกลิ่นตุๆ กลิ่นเหม็นๆจักหน่อยจ้ะ มันสิแซ่บมันสิหอมเลยแหละใส่แกงหน่อไม้ แต่ว่าเราบ่ได้แกะไว้บ่มีเนาะ ก็เลยสิมาเอาสดๆเลยซะ สิไปหากระปู หาเลาะเบิ่งนำกันแท้นะ มัน บ่ทันหลายพี่น้อง กระปูยังบ่ทันได้หลายหายากแหน่จักหน่อย เลาะหาก่อน สิได้จักโตอยู่บ่ มีอยู่มีควายอยู่ มีควายอยู่นี่นำอันนี้
อะไร
ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยกระปูเห็นอยู่ควายมันลายหูอยู่หูมันลายอยู่
คือบ่จก
แต่ว่ามัน บ่ทัน คันเราเสียมไปได้บ่จัก 2-3 ตัว
น่ะยังว่าเอาเสียมไป
ไปซับลัดเพราะว่ามันออกมา อันอยู่ในนาอันนั้นน่ะนาหูมันน่ะ
หนาหู
ยามมันเห็นเฮาแล้วมันแล่นเข้าโลด บ่ได้เอาเสียมไป
บอกว่าเอาเสียมไป
บัดสิจกบ่เป็นจกติมีแต่หูแบบคือสิเลิกติแท้ ได้ตัวหนึงพี่น้องเอ้ยให้น้องรัดเพิ่นแกะใส่พอได้แกะ
เด็กเขาเอิ้นมาคนบ่เชื่อเมีย
นี่ เอาไว้ต้มน้ำได้พอแล้วซำนะตัวนี้เอาไว้ต้ม ไว้กินกับ
บ่ข้อยสิเลือกเอานางดินเอา
นางดินเอาไว้ต้มนางดินหั่น
หั้นแหละก็สิเลือกนางดินไป
พวกน้อยน้อยใหญ่เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ต้มกินกับป่นกบป่นเขียดป่นปลา
เดี๋ยว
สุกแล้วไป
สุกจั่งใดแล้วอันนั้นเฮ็ดบ่ทันใส่
เอ้า เห็ดเพาะเห็ดเข็ม
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะอยากเฒ่าแน่ล่ะพี่น้อง
จะแกงหน่อไม้หรือจะแกงเห็ด
แกงรวม ขาดแต่บักอื้อกับบักบัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดซิมแม่นบ่ น้องรัดลืมไปว่ามันเป็นหน่อไม้นางดินน้องรัดต้มใส่น้ำตาลกับ
ใส่ปะใส่ปะ
แป้งนัว
อยู่ หน่อไม้นี่มันหวานอยู่แล้ว
อย่าให้มันจืดไว้เด้ ก็คิดว่ามันสิยากจืดหั้นนะ
น้ำมันละสิบกปะเบิด
เอามาเติมนะเนาะ ข้อยเฮ็ดบ่เผ็ดได้นี่เผ็ดบักพริกอันนี้ให้เจ้าเอา จุ่มซิมบ่ ซิมน้ำมัน
หวานเจ้า
เพิ่นกำลังมีความหักเนาะพี่น้องเฮ็ดอิหยังก็หวาน
เก็บมะลิใหม่ไป มากินกับผักอันนั้นบ่ได้ไปเอา
ผักหยัง
หยอดกระถิน
กระถิน
เอากระถินบ่ได้ไปเอาพู
เออผักดิใหม่
ก็ยาแล้วเอาหยอดลิใหม่ซะ
หวานหวานแห้งดีแกงใหม่ ขนาดบ่ได้ใส่น้ำตาลหลายเลยค่ะ
หน่อไม้มันก็หวานพอแห้งนะยังใส่
เบิ่งหวานปุ้ยมื้อเช้านี่ฝนตกค่ำอะนะ บักพริกค่ะ
เป็นแห้งดีตัว
เอามันก็ไปเบิดแล้ว
มันละลายมันก็ซึมลง ไปใส่
ตรงทางน้ำใส่ได้นี่นะ
ทางรถ
เอาบ่ แต่คือบ่ว่าน้องคอยแน่
จะว่าบ่ถือ
ต่อค่ะเนี่ยเลยไม่ได้หมายความว่า
เอาว่าจะสิแม่น
หอยบ่เถิง มักได้ใหม่แสบพี่น้อง บ่ได้เอากกทั้งเที่ยงเนาะโอ้มันยังหน่อยอยู่ พี่เฮ้ย ตัวนี้มันอ่อนนี่หมากใหญ่นี่ มันหน่อยโพดมันก็สิขมโพด
เอามาไงนี่มันแก่
เออ บ่แก่
แก่
บ่แก่ แก่จังไดอยู่เทิงพุ่นน่ะ
นี่เราลงมาพอดีแก่
อ้ายฮัก สิกเบิ่ง ฮะ อ่อนแม่นบ่
อยากเหนียวเหนียวอยู่
เอาอีกมากหน่อยหาหน้ากกน่ะมันแสบเฮ้ย
บ่เอาไปยังกินยังดีกระดอก ไปเผาอันนี้ก็กินบ่เบิดเลย ไปเผาเอา
กินกับตำบักหุ่งนี่เนาะ แซ่บเลยบ่ หักเบาะหลังเบาะหลังเบาะ ลาบเท่า
เอาไปเผาไฟ
แต่แนวแสบๆอยู่ไร่อยู่นาพี่นางเออพี่นางพะแล้วพี่น้องเอ้ย
เผาไฟ
เบิ่งหาตาเกลือฝนตกน้ำ
พวกละตอน
สุกแล้ว
แต่นั่นแต่ก็ปุ้ง
เอาใส่กับอันนั้นผักขะแยงนี่ดิเอาผักขะแยง
นี่ใส่น้ำล้าง
อ่ะเอาทีมลงบัดนี้ผักขะแยงค่ะ
ที่เผาอันนี้ทานเบิดจ้ะ
เอาลงหม้อแล้วก็ฟ้างุ่ม การเฮ็ดเผ็ดนี่มันแซ่บแต่ว่าเฮ็ดเพื่อเด็กน้อยแหน่เด้ กัดมักพริกแล้วเอา
ไปแย่งใส่ตอนสิโป้งไปแย่ง
ขอลาปากเลยเฮ้ย
มาจัด เยอะเลยเฮา ด้วยบวงโอ้ซ้ำเยอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย
กินข้าวพี่น้อง ข้าวแรงเฮา
เอาอันนี้ ไปก่อนซะ
ตอนนี้ ใส่น้องรัดเพิ่นต้มไว้เนาะสิกินกับป่น กินกับแจ่วกับป่นโอ้คักเป็นคักเลยแหละพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่ง
เดี๋ยวให้น้องรัดเพิ่นเหยาะแกงก่อนเนาะ
เปลี่ยนสถานที่ก่อนพี่น้อง
มันเสียงสิเผามาใหม่
อันนี้เอาลงหม้อ ค้างไว้เลย เดี๋ยวแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋า ก็จะตกขนาดนี้ไหมเฮ้ย ควัน จะให้คอยซ่องตอนอยู่บ่ โอ้ยควัน
โอ้เขากับเขาเย็ด
ของน้องรันเอาเขาหุงมาพี่น้อง ตายแล้วน้ำตาไหลตาแตก
ช่วยได้แต่มันหวานไป
ก็รอแค่คอย ยังไม่ได้เลยเจ็บแผล ก็กินแกงหมกอื้อนี่พี่น้องมันหวาน
ขอเรื่องมือ มื้อนี้กินแต่เว้นเลยใช่
ครับ
เขาติดมือพี่น้องเอ้ย
เอาก็มาทูจิ้ม
ไป จับขี้ดินบายขี้ดิน
เรื่องไม่ให้กระปูพี่น้อง เพราะว่าแล้วนะมันลืมมันขายยังสักอย่าง
นี่บ่ได้มันนะฮะ
มาไปกินนะ กินข้าวเด้อ เขาบอกน้ำหาค่ะ
ยังขี่รถอยู่ มันใหม่นี่ก็หวานพี่น้อง
จิ้ม บะขม
อยู่คมยังเอาเผาเลย
บากบาก อยาก ดัดแขนมันกินบ่คักเด้อพี่น้องเอ้ย กินคำใหญ่บ่ได้
สะใจดีพี่น้องเอ้ย สดเต็มคำเลย
เย็นมังเพียกอะนะ เพียกรอบอ่ะ พี่น้องมังเพียก มันเฮ็ดพอนางเลย กันมาเพียกก่อน มีหมกเพียกนำได้เนี่ยนะ
แกงหน่อไม้สดๆ เก็บมาแล้วก็แกงมันแซ่บเนาะ ออกหวาน
พริก พริกเผ็ด พริกเผ็ดแน่ ว้าว เผ็ด เอาเลย ไปละ ใส่บะได้ของพริก
ใช้ช่องหน่วย
พริกหน่วย เฮ้ย เผ็ดหอทูเลย ฮะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เอาบ่เอามาพืชเลย ก็อย่างพืชเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอาละพี่น้อง จะขออนุญาตกินข้าวแล้วบัดนี้นะเผ็ดแห้งเลย น้องหอนก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อำลาพาจากแล้วก็พาพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ NongLat กับบ่าวคำแสงให้เด้อพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่หน้าเด้อบ๊ายบาย โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด นี่นะพี่
โอ้จอกกับไปเอา